พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม 2021 สัปดาห์ที่ 13 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล นางซารามีอายุ 127 ปี นางถึงแก่กรรมที่เมืองคิริยาตอาราบา คือเฮโบรน ในแผ่นดินคานาอัน อับราฮัมไว้ทุกข์ให้นางซารา และร่ำไห้คิดถึงนาง อับราฮัมลุกขึ้นจากศพนาง ไปพูดกับชาวฮิตไทว่า ข้าพเจ้าเป็นคนต่างถิ่น มาอาศัยอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลาย โปรดขายที่ดินให้ข้าพเจ้า ทำที่ฝังศพที่นี่เถิด ข้าพเจ้าจะได้ฝังผู้ตายของข้าพเจ้า แล้วอับราฮัมฝังศพนางซารา ภรรยาของตนในถ้ำ ซึ่งอยู่ในนาที่มักเปลา ตรงข้ามมัมเร คือเฮโบรน ในแผ่นดินคานาอัน ขณะนั้นอับราฮัมชรามากแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรอับราฮัมทุกด้าน อับราฮัมบอกผู้รับใช้อาวุโสที่สุดในบ้าน ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขาว่า จงวางมือที่โคนขาของฉันเถิด ฉันจะให้ท่านสาบานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งสวรรค์และแผ่นดินว่า แม้ฉันจะอาศัยในหมู่ชาวคานาอัน ท่านก็อย่าเลือกลูกสาวของเขา เป็นภรรยาลูกชายของฉัน ท่านจงไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของฉัน ไปพบญาติของฉัน เพื่อเลือกภรรยาให้อิสอัคลูกชายของฉัน ผู้รับใช้จึงถามว่า ถ้าหญิงคนนั้นไม่ยอมตามข้าพเจ้ามายังแผ่นดินนี้ ข้าพเจ้าจะต้องพาบุตรชายของท่านกลับไปยังแผ่นดินที่ท่านจากมาหรือไม่ อับราฮัมตอบว่า ท่านอย่านำลูกชายของฉันกลับไปที่นั่นเป็นอันขาด องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งสวรรค์และแผ่นดิน ทรงสัญญากับฉัน โดยทรงปฏิญาณไว้ว่า จะประทานแผ่นดินนี้ให้แก่ลูกหลานของฉัน ขณะนั้น อิสอัคกลับจากบ่อน้ำลาไคโรอี เขาอาศัยอยู่ในดินแดนเนเกบ เย็นวันหนึ่ง อิสอัคออกไปเดินเล่นในทุ่งนา เขาเงยหน้าขึ้น เห็นอูฐหลายตัวกำลังเดินตรงมา เรเบคาเงยหน้าขึ้นเห็นอิสอัคจึงลงจากหลังอูฐและถามผู้รับใช้ว่า ชายที่กำลังเดินอยู่ในทุ่งนา ตรงมาหาเราเป็นใครคะ ผู้รับใช้ตอบว่า เขาคือนายของข้าพเจ้า เธอจึงเอาผ้าคลุมหน้าไว้ ผู้รับใช้เล่าให้อิสอัครู้ทุกสิ่งที่เขาได้ทำ อิสอัคจึงพาเรเบคาเข้าไปในกระโจมที่เคยเป็นของนางซารามารดาของตน เขาแต่งงานกับเรเบคาและรักนางมาก พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงดำเนินไปจากที่นั่น ทรงเห็นชายคนหนึ่งชื่อมัทธิวกำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสสั่งเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงร่วมโต๊ะเสวยพระกยาหารที่บ้านของมัทธิว คนเก็บภาษีและคนบาปหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์และบรรดาศิษย์ เมื่อเห็นดังนี้ ชาวฟาริสีจึงถามศิษย์ของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงกินอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีและคนบาปเล่า พระเยซูเจ้าทรงได้ยินดังนั้น จึงตรัสตอบว่า คนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บไข้ต้องการ จงไปเรียนรู้ความหมายของพระวาจาที่ว่า เราพอใจความเมตตากรุณา มิใช่พอใจเครื่องบูชา เพราะเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาป ข้อคิดจากหนังสือปฐมกาลเรายังพบว่า อับราฮัมและอิสอัคบุตรชายยังคงซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และวางใจในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ท่านปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงตรัสแก่ท่านทุกประการ วันนี้พระเจ้าทรงเรียกมัทธิว มัทธิวก็ละทิ้งทุกสิ่งและติดตามพระองค์ แม้หลายคนจะมองดูว่ามัทธิวเป็นคนบาป พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอ พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้ เพื่อเรียกคนบาปให้กลับใจ เราทุกคนจะต้องระลึกเสมอเถิดว่า เราทุกคนเป็นคนบาป เราต้องการการกลับใจ และบัดนี้ พระองค์ทรงเรียกเรา เรียกเราให้กลับใจ เรียกเราให้ติดตามพระองค์ และเมื่อเราติดตามพระองค์ เราจะพบหนทางแห่งความรอดอย่างแน่นอน ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021